นใจนะคะ อยากจะมาไหว้พระหรือว่ามาศึกษาต่อที่นี่ก็สามารถติดต่อได้จากที่อยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่คราวหน้า และเนยก็จะพาท่านผู้ชมมาฟังธรรมะดีๆ ที่มีแง่คิดหลากหลาย จากท่านพระอาจารย์มากมาย ในวันและเวลาเดียวกันนี้ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ